ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Isuzu ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกับรุ่น เก้า ที่นั่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัวใหญ่และเชิงพาณิชย์ได้อย่างลงตัว Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรง ทันสมัยและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ โครงสร้างรถภายนอกเน้นความบึกบึน แข็งแรงและทรงพลังเส้นสายตัวถังที่คมชัดทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ด้านหน้าของ Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความสปอร์ตทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยและโดดเด่นในทุกช่วงเวลา ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ส่วนด้านข้างของตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเพิ่มความดุดันและการเกาะถนนที่ดีเยี่ยม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเปิดปิดสะดวกสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กในการขึ้นลงรถ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า พบกับความกว้างขวางที่รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายในทุกตำแหน่งที่นั่ง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพื่อให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้อย่างสะดวกหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง หก ลำโพงให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มรูปแบบ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางและสามารถพับเบาะแถวที่ สาม ลงเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ช่องเก็บของภายในรถถูกจัดวางอย่างลงตัวมีทั้งช่องเก็บของใต้เบาะ กล่องคอนโซลกลาง และที่วางแก้วน้ำห่อลายจุดช่วยให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งได้อย่างอิสระ ในด้านของขุมพลัง Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้อัตราเร่งที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น มีระบบขับเคลื่อนแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกตามลักษณะการใช้งานระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง และด้านหลังเป็นแบบ ห้า ลิงก์คอยสปริงให้การทรงตัวที่ดีและนุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ ระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด เอช ดี ซี ถุงลมนิรภัยรอบคัน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ Isuzu ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นระบบกุญแจอัจฉริยะพุชสตาร์ท ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติและช่องชาร์จ ยู เอส บี ครบทุกแถวที่นั่งทำให้ไม่ว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหนก็สามารถใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดการเดินทาง เบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้ และเลื่อนหน้าหลังได้อย่างอิสระ เบาะแถว สาม ออกแบบให้นั่งสบายกว่ารถทั่วไปในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ก็ยังคงความสะดวกและไม่รู้สึกเมื่อยล้า เรื่องการขับขี่ Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีเยี่ยมพวงมาลัยน้ำหนักพอดีและตอบสนองไว ช่วงล่างนุ่มแน่นเหมาะสำหรับถนนเมืองไทย และที่สำคัญมีระบบช่วยประหยัดน้ำมัน Eco Mode และระบบสตาร์ท สต็อปอัตโนมัติช่วยให้คุณขับได้อย่างคุ้มค่าในระยะยาว โดยเฉพาะผู้ที่ใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือรถรับส่งผู้โดยสาร ราคาจำหน่ายเริ่มต้นของ Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า ถือว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้ โดยเปิดตัวอยู่ในช่วงราคาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อนที่เลือก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน ด้วยความเชื่อมั่นในแบรนด์ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและศูนย์บริการที่มีอยู่ทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในเรื่องขององค์การดูแลหลังการขายและความคุ้มค่าในระยะยาว ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ เก้า ที่นั่งที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและงานธุรกิจ ไม่ควรมองข้าม Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า เพราะนี่คือรถที่รวมความแข็งแกร่ง ความสบายความปลอดภัย และเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียวกัน การออกแบบที่คิดถึงผู้ใช้งานจริง ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่นักธุรกิจ หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Legend Review เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่รีวิวเจาะลึกและข่าวสารในวงการยานยนต์เรามีเนื้อหาใหม่ๆมานำเสนอทุกสัปดาห์พร้อมข้อมูลที่คุณเชื่อถือได้ทั้งเรื่องสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริงจากทีมงานของเรา อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมวิดีโอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆได้ก่อนใคร Isuzu เก้า ที่นั่ง สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามหากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ให้ความคุ้มค่า และการใช้งานที่หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง พร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นี่คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในปีนี้